การดำเนินงานโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยมีนวัตกรรมถอดบทเรียน Best Practice ชื่อว่า อาร์ บี พี Three Change to New Normal ปรับโหมดการเรียนรู้สู่ออนไลน์ ไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หนึ่ง ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมถอดบทเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง เหตุผลที่เกิดแรงบันดาลใจ ความจำเป็น ปัญหา หรือความต้องการที่จัดทำผลงานนวัตกรรม การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งนี้ มีความรุนแรง มีการขยายตัวในวงกว้าง และระบาดรวดเร็วมากกว่าครั้งที่ผ่านมา ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนตามปกติ โรงเรียนจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องปรับตัว และออกแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมทั้งการวางแผนการรับมือ การจัดการเรียนรู้ให้เป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ หรือ New Normal โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน บริหารงานโดยนายปัญญากุลแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนนายนุภาพอภรรำ และนางสาวยานิสาสอนอิน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ถือเป็นความท้าทายในการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนมาสู่ออนไลน์ โดยไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โรงเรียนได้ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ที่ต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านอย่างปลอดภัยตามบริบทและความพร้อมของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง แนวคิดหลักการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผลงานมีดังนี้ บริหารจัดการศึกษาได้ถอดบทเรียนจากการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อกำหนดเป็นรูปแบบในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม ประกอบกับศึกษาแนวคิดทฤษฎี งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต ซึ่งได้ออกแบบปรับเปลี่ยนกระบวนการบริหารจัดการที่เรียกว่า อาร์ บี พี Three Change to New Normal ปรับโหมดการเรียนรู้สู่ออนไลน์ ไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มีความหมายดังนี้ อาร์ บี พี หมายถึง รมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก Three Change หมายถึง หนึ่ง ปรับเปลี่ยนกระบวนการบริหารจัดการ Change Management Process สอง ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ Change Learning สาม ปรับเปลี่ยนตัวเองกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ Change Life New Normal หมายถึงการดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างเหมาะสม ด้านการบริหารจัดการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนที่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิตไปพร้อมกันไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หมายถึงการบริหารจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้สามารถขับเคลื่อนทั้งระบบโรงเรียน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ภายใต้ความปลอดภัย สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงาน สองจุดหนึ่ง จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษา สอง เพื่อพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียน สาม เพื่อพัฒนาโรงเรียนกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ สอดคล้องตามกลยุทธ์ในการบริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ ยึดหลักธรรมาภิบาล สี่ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะตามโครงการโรงเรียนสุจริต ห้า ประการ โดยเน้นทักษะกระบวนการคิด การมีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ส่งผลให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริตในสถานการณ์กับความรุนแรงของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ห้า เพื่อสร้างเครือข่ายการจัดการศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน องค์กร สถาบันในท้องถิ่น ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สองจุดสอง เป้าหมาย เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกจำนวน เจ็ดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีส่วนร่วมในการปลูกฝังคุณลักษณะตามโครงการโรงเรียนสุจริตให้แก่นักเรียน สอง นักเรียนโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกร้อยละ หนึ่งร้อย เกิดการตระหนักในคุณธรรมจริยธรรม ด้านทักษะกระบวนการคิด การมีวินัย ซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริตในสถานการณ์กับความรุนแรงของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เชิงคุณภาพ หนึ่ง มีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาตามคุณลักษณะโครงการโรงเรียนสุจริต สอง มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และผู้เรียนมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น สาม มีการบริหารงานตามกลยุทธ์ในการบริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ ยึดหลักธรรมาภิบาล ให้มีระบบงานที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ สี่ เกิดเครือข่ายครู ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน องค์กร สถาบันในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สาม ขั้นตอนการดำเนินงาน อาร์ บี พี ทรี Change to New Normal ปรับโหมดการเรียนรู้สู่ออนไลน์ ไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โดยใช้กระบวนการพัฒนาคุณภาพ วงจรเดมมิ่ง พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นวางแผน หนึ่ง ประชุมชี้แจงครูคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน และผู้นำชุมชน เพื่อทำความเข้าใจ และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต ปฏิญญาโรงเรียนสุจริต และคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ห้า ประการ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ตามโครงการโรงเรียนสุจริต ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ มาตรการ และตัวชี้วัด ในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริต ขั้นที่ สอง ขั้นดำเนินการ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนกระบวนการบริหารจัดการได้แก่ กำหนดมาตรการเปิดปิดโรงเรียน ให้สอดคล้องตามแนวทางการปฏิบัติของสบคจังหวัด ปรับปรุงห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า สำรวจความพร้อมทางการเรียนทางไกลของผู้เรียน จัดเตรียมอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ใช้มาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด สื่อสารให้ผู้ปกครองทราบความจำเป็นของมาตรการเปิดปิดโรงเรียน สอง ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ได้แก่ สองจุดหนึ่ง ออกแบบการเรียนรู้และนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ สร้างความตระหนักรู้เห็นความสำคัญ และครูมีความพยายามที่จะพัฒนาการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ไม่ปกตินี้ โดยผู้สอนสามารถสร้างใช้งาน สื่อสาร บันทึก ถ่ายทอดสดผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ สองจุดสอง ปรับรูปแบบการวัดประเมินผลการเรียนรู้ ครูปรับเปลี่ยนวิธีการวัดประเมินผล โดยยืดหยุ่นตามสถานการณ์ วัดประเมินผลตามสภาพจริง สองจุดสาม ครูควรคำนึงถึงสุขภาพกายและสุขภาพใจ ควบคู่กับการเรียนรู้ด้านวิชาการ โดยเน้นการบูรณาการกับวิถีชีวิตใหม่ ซึ่งสร้างคุณลักษณะตามมาตรฐานของโรงเรียนสุจริต สาม ปรับเปลี่ยนตัวเองกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ สามจุดหนึ่ง ผู้บริหารให้ความสำคัญส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางวิชาการ ทำให้เกิดผลด้านบุคลากร มีส่วนร่วมคิดร่วมทำและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามจุดสอง การจัดการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ กระตุ้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และจากแหล่งเรียนรู้ในโลกอินเทอร์เน็ต สามจุดสาม นักเรียนได้นำเสนอผลงานจากการเรียนรู้ของตนเองด้วยความภาคภูมิใจ และนักเรียนมีโอกาสเผยแพร่ผลงาน สามจุดสี่ โรงเรียนเกิดแนวปฏิบัติที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบออนไลน์ สื่อสารกับนักเรียนที่อยู่ที่บ้าน ให้มีสภาพการเรียนการสอนเหมือนกับอยู่ที่โรงเรียน มีการติดตามนักเรียนเข้าเรียน เน้นการปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ขั้นที่ สาม ขั้นการติดตาม ผู้บริหารดำเนินการกำกับติดตามตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการนิเทศการสอนออนไลน์ คณะครูมีการรายงานการดำเนินงาน การสอนออนไลน์ การติดตามผู้เรียนเข้าเรียน ขั้นที่ สี่ ขั้นพัฒนาและปรับปรุง ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นำผลการดำเนินการทำกิจกรรม เป็นข้อมูลสารสนเทศ เพื่อทบทวนและหาแนวทางปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น สี่ ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา ตามคุณลักษณะโครงการโรงเรียนสุจริต เรื่อง อาร์ บี พี Three Change to New Normal ปรับโหมดการเรียนรู้สู่ออนไลน์ ไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีนวัตกรรมและระบบงานที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ นักเรียนมีคุณลักษณะตามโครงการโรงเรียนสุจริต ห้า ประการ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน องค์กรสถาบันในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ห้า ปัจจัยความสำเร็จ การดำเนินงานที่สอดคล้องไปด้วยกันจากทุกฝ่าย ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ความโปร่งใสของการดำเนินกิจกรรม สร้างความไว้ใจและความเชื่อมั่น มีกระบวนการทำงานที่เป็นทีม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส นักเรียนเกิดการเรียนรู้ มีวินัย ในการเข้าเรียน มีทักษะการคิด ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ตามคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต หก บทเรียนที่ได้รับ ข้อค้นพบที่ได้จากการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จคือ ผู้บริหารต้องมีความเป็นผู้นำที่ดี มีเป้าหมายที่ชัดเจน สามารถนำพาผู้ตาม นำพาองค์กรก้าวไปข้างหน้า และสร้างความร่วมมือให้ทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมาย สู่ความสำเร็จได้ คณะครูและบุคลากรได้พัฒนาการสอนของตนเอง นักเรียนได้เรียนรู้หลากหลายรูปแบบ ผลจากการพัฒนาตามรูปแบบ อาร์ บี พี Three Change to New Normal ปรับโหมดการเรียนรู้สู่ออนไลน์ไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต ห้า ประการ นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดี มีทักษะการคิด มีวินัย เกิดความพอเพียง ด้วยกระบวนการที่หลากหลายในรูปแบบออนไลน์ ที่โรงเรียนเชื่อมโยงเข้ากับสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เจ็ด การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนได้เผยแพร่กระบวนการบริหารจัดการทางเว็บไซต์ โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก แฟนเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก กลุ่มไลน์ทางการศึกษา และวารสารประชาสัมพันธ์ออนไลน์เป็นต้น รางวัลที่ได้รับ นางสาวภัทรพรเต็มใจ ได้รับรางวัลเด็กดีของสังคม จากธนาคารออมสิน และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายโมไนดาทอง ได้รับโล่รางวัลสุดยอดเด็กดีเด่นแห่งปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นายเดชวัฒน์ดาทอง ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนจิตอาสาพัฒนาสังคม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายชัยยะทิ้งแสน ได้รับรางวัล Top Volunteer Award สองพันยี่สิบเอ็ด ของครูจากองค์กรเพื่อสังคม นางสาวสุดารัตน์ประกอบดี และนายทฤษฎีบุญนำพา ได้รับรางวัล ครูผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์นายปัญญากุลแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารลูกเสือดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญเงินระดับภาค สมาร์ทโมเดล รมบุรีสู่วิถีพอเพียง แปด เงื่อนไขความสำเร็จ โรงเรียนต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการควบคุมดูแลนักเรียน โดยทางโรงเรียนมีมาตรการช่วยเหลือ ด้านระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพ เพื่อเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชุมชนให้ความร่วมมือ ส่งผลในการพัฒนา ส่งเสริมให้เกิดคุณลักษณะตามโครงการโรงเรียนสุจริตของนักเรียน ผู้บริหารมีข้อมูลเป็นฐานในการพัฒนาให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดของรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนตามคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตต่อไป เก้า Best practice สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริตดังนี้ ด้านทักษะกระบวนการคิด คือ การจัดการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมการนิเทศติดตามออนไลน์ กิจกรรมประชุมเสริมสร้างความเข้าใจ กิจกรรมการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้านความมีวินัย คือ การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมการรายงานการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ความสม่ำเสมอในการดำเนินกิจกรรม ด้านอยู่อย่างพอเพียง คือ การจัดการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมการนิเทศติดตามออนไลน์ กิจกรรมประชุมเสริมสร้างความเข้าใจ กิจกรรมการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ สิบกิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริตได้แก่ ด้านการปลูกฝัง พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ กิจกรรมประจำวัน กิจกรรมประจำสัปดาห์ การดำเนินชีวิตวิถีใหม่ ด้านการป้องกัน มีระบบติดตามการเข้าเรียนออนไลน์ การนิเทศออนไลน์ ปรับโหมดการเรียนรู้สู่ออนไลน์ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และมีการประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงปัจจัยความสำเร็จที่กล่าวมาจำเป็นต้องมีการพัฒนาเพื่อให้เกิดกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จึงจะส่งผลต่อรูปแบบการบริหารที่ประสบความสำเร็จ และถือเป็นหัวใจสำคัญของหลักการ เป็นแนวทางที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายสูงสุดของรูปแบบการพัฒนาโรงเรียน ตามคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนต่อไป โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกขอขอบพระคุณค่ะ